อ่าสวัสดีครับผมมาลองเสียง Integrated Amp นะครับของ Quad นะครับเป็นรุ่น Elite นะครับผมนี่นะฮะอ่าหน้าจอสวยเลยนะครับผมลำโพงที่ใช้ลองเป็น Harbeth ครับผม Compact นะเป็นรุ่น เอช แอล Compact นะครับตัวนี้นะเสียงเสียงดีมากอ่ะขออนุญาตฝากร้านนะครับร้าน Facebook นะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านหยุดทุกวันศุกร์ครับ
Got money.
นี่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูลูกเล่นของตัว Quad นะครับผมอ่าหน้าจอก็จะมีลดเสียงเพิ่มเสียงเนาะนี่นะฮะใช้งานได้ปกตินะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็น balance ปรับซ้ายขวาได้นะครับผมปรับที่รีโมทก็ได้ หรือปรับที่หน้าเครื่องก็ได้นี่ selector ครับตอนนี้ต่อช่อง เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง นะฮะตอนนี้ เอ สอง ใช้งานได้ปกตินะฮะนี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นรีโมทของเขานะครับรีโมทก็ใช้งานได้ปกตินะฮะนี่นะครับลดเสียงนะฮะลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับอ่า mute เสียงนี่ฮะอันนี้ mute เสียงนะฮะอ่ากดคืนก็จะกลับเป็นเหมือนเดิมนะฮะอ่านี่นะครับ เปลี่ยน selector ได้นะครับผม เอ หนึ่ง เอ สอง นะฮะแล้วก็ปรับ balance ครับอ่าเดี๋ยวปรับให้ดูนะฮะอันนี้ข้างขวาอ่าต่อไปข้างซ้ายครับกดไปเรื่อยๆเลยนี่ข้างซ้ายนะครับอ่าตรงกลางก็ศูนย์นะฮะนี่แค่นี้นะฮะเสียงดีมากนะฮะอ่าอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับสวยนะครับผมใช้งานได้ปกติทุกทุกฟังก์ชันนะฮะนี่นะครับมองเห็นไหมอ่ะนี่นะครับอ่านี่นะครับ สวยเลยนะฮะ
I don't need no money.
โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากๆครับผม perfect มากๆครับขอบคุณครับ
I've got the